ค่ะคก็งานปจัีหน่อยค่ะค่ะก็สำหรับงานในครั้งนี้นะคะเจแปนเอ็กซ์โปไทยแลนด์สองพจะเกิดขึ้นในวันที่234กุมภาพันธ์นะคะที่นี่เลยค่ะเซนอรัลเวิลด์ลานด้านนอกแล้วก็ด้านในมีทั้งหมดด้วยกัน19โซนนะคะปีนี้เข้าจะม,มีทั้งาแล้วมันจะม,มีความพิเศษอย่างไรบ้างคะก็สำหรับในปีนี้แน่นอนในเรื่องของของานเจราจัดเต็มในทุกๆโซนเลยนะคะทั้ง19โซนต้องบอกว่าเป็นเหมือนเราจัด19กงาน ในที่แห่งเดียวไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของศิลปินที่จะบินมากว่า300ชีวิตนะคะรวมถึงศิลปินไทยนะคะ t ีป๊อปแล้วก็ยังมีน้องๆน,นักแสดงต่างๆนะคะที่เข้ามาร่วมพนึกกำลังระหว่างไทยกับญี่ปุ่นในงานในครั้งนี้ภายใต้ธีม Journey to Japan นะคะก็คือเราจะยกญี่ปุ่นมาอยู่ที่เซน n t แอนดร์แห่งนี้คะ่ะคอะจะมีความพิเศษในเรื่องกันอาันวันพีมาด้วยไหคะใช่ค่ะสำหรับวันพีซนะคะเราก็จะมีวันพีซคาเฟ่อยู่ที่นี่ และหลังจากงานนี้เองเราก็ยังมีในส่วนของวันพีซ e อ x ซ i b i ชั o นจะเกิดขึ้นนะคะตั้งแต่วันที่10เป็นซอฟและ14นี่ก็เปิดเต็มนะคะก็วันนี้จําหน่ายบัตรแล้วบอกเลยว่าสําหรับงานในครั้งนี้ใครที่มาจะได้ของสะสมวันพีซแบบเป็นแร r ไ i เท m มนะคะก็เราจัดไว้กันที่ชั้น8ของ c ซน t r a l เวิ l ์ค่ะ ถ้าตรวจดูวันนี้ก็บอกเลยว่านำครัพศิลปินแนวหน้าของไทยมาเลยเป็นยังไงบ้างคะต้องค่ะก็ต้องขอขอบคุณน้องๆที่อยู่ข้างๆนะคะทั้งน้องๆ p n k น้องบอสนะคะน้องม่านมุกนะคะก็มาเป็นตัวแทนสําหรับศิลปินในวันนี้นะคะวันนี้ต้องบอกว่าน้ำจิ้มให้น้องพูดดีกว่านะคะโอเคเป็นยังไงบ้างครัผมครับผมก็สำหรับวันนี้ใช่ไหมครับก็ก็ถื่อเลยต้องขอบคุณ Japan Expo เลยครับที่ชวนผมมาเขาจะเป็นเกียรติมากๆแล้วก็ดีใจมากๆครับผมได้เป็นส่วนหนึ่งของงานในครั้งนี้นะครับบอกเลยว่า จแปนเอ็กโซพันเก้าเนี่ยยิ่งใหญ่มากๆเลยค,ครับมี<ช>ถึงสิโซนซึ่งยกญี่ปุ่นเนี่ยมาถึงที่ไทยนะครับใครที่อยากเที่ยวญี่ปุ่นแต่ไม่มีโอกาสได้ไปนะครับก็เชิญชวนทุกคนนะครับผมมามาท่องเที่ยวกันได้เลยนะครับขั้นบ้านลุกเขาอะไรจิลล์ปินเต็มตัวขั้นแรกบ,บนเวทีนี้เลยค่ะก็ในส่วนของเอนเตอร์เทนเมนต์นะคะ แล้วนะคะในปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการม,มากๆมีศิลปินไอดอลญี่ปุ่นกว่า300ชีวิตนะคะรวมถึงศิลปินไทยกว่า200ชีวิตด้วยกันรวมทั้งหมด500กว่าคนเลยนะคะเพราะฉะนั้นรับรองว่ายิ่งใหญ่แน่ๆซึ่งมันเอนะคะก็จะขึ้นสเตจโชว์เดี่ยวในครั้งนี้ด้วยค่ะฝากติดตามด้วยน,นะคะค่ะเป็นเคมีความพิเศษอะไรสำหรับปีนี้คะค่ะก็อย่างที่บอกนะคะว่า j จแปนเอ็กเนี่ย น่ารักกับพวกเราเวียนเคนโบรีมากมากเลยค่ะเพราะว่าเชิญพวกเราเนี่ยมาร่วมง,งานทุกๆปีเลยึ่กปีนี้ครั้งที่9เนี่ยงานจัดยิ่งใหญ่ขนาดนี้พวกเราเองก็เตรียมโชว์ที่สุดพิเศษมาให้ทุกคนได้ชมนะคะแล้วก็เราได้เชิญชวนน้องๆของพวกเราซีเจมโบรีมาด้วยค่ะ<อ>ก็รอติดตามดูนะคะใครอยากมาดูก็มาดูพวกเรากันเยอะๆเลยนะคะ ค่ะคุณเกอวันจริงเนี่ยจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนคะก็อย่างที่บอกวันนี้นะคะก็เป็นแค่ส่วนเล็กๆเลยนะคะสำหรับวันจริง19โซนศิล,ลปินนะคะกองทัพญี่ปุ่นไทยจัดเต็มทุกโซนนะคะทั้งเรามีทั้งหมด5เวทีด้วยกันด้านนอก2แล้วก็ด้านในอีก3นะคะจัดจนไปถึงชั้น5ชั้น8เลยนะคะก็คนที่มาขอให้เตรียมความพร้อมฝึกออกกำลังกายกันให้ดีนะคะเพราะเราจะต้องไปข้างนอกข้างในตลอดทุกโซน แล้วก็รวมถึงเรายังมีในส่วนของครีเอเตอร์นะคะมีสตาร์ทอัพมีในเรื่องของแฟชั่นโชว์มีโอ้โหอนิเมะมังกาอาหารต้องบอกว่าไปติดตามกันได้นะคะในออฟฟิเชียลเว็บไซต์ของทาง j a p x p o x p o t l a n l a n d ได้สำหรับตารางงานทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นค่ะ yeah. <laughs> ก็สำหรับงาน Japan Expo นะคะเรามีด้วยกัน ปีละแค่ครั้งเดียวสาหรับมหากรรมญี่ปุ่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในเอเชียนะคะครั้งที่9แล้วก็ขอให้ทุกทุ่านวันที่ 2, 3, 4ในลานเซนตันเวดรู์ด้านนอกและก็ด้านในนะคะ19ส่วนในการขอให้มาร่วมสนุกกันเยอะๆค่ะทราเวอร์โซนกับทับิโซนนะคะในงานนี้ตัวเครื่องบินก็สายการบินไทยก็มาจัดโปรแบบปังมาก าสายการบินไทยเวียดเจ็ทก็มีนะคะแล้วก็ยังมีในส่วนของเรียวกัง JR Pass ใครจะอยากจะขับรถพูดง่ายๆท่องเที่ยวด้วยตัวเองก็สามารถที่จะมาเช่ารถข้างในยังมีนิปปงทราเวลเอเจนซี่ก็มาร่วมพาแบบทุกเมืองของประเทศญี่ปุ่นตั้งแต่เหนือจะลดโอกินาว่ามาที่นี่นะคะใครชอบท่องเที่ยวญี่ปุ่นเตรียมมาซื้อตั๋วเครื่องบินที่พักเรีวกังรถเช่าทุกอย่างได้จัดเต็มค่ะโอเค มีให้นักข่าวบ้างไหมคะอ๋อไปลุ้นใส่นี่เลยค่ะคอสเพลนะคะวันงานใครที่ใส่คอสเพลวันงานเราจับเลยใครจะได้ไปญี่ปุ่นค่ะและช่วยกันใส่นะคะชุดชุดเอ่อวันพีชนะคะเราจับสองรางวัลเป็นฟูลแพ็กเกจไปประเทศญี่ปุ่นค่ะพีอาร์ก็ได้ค่ะจะเป็นอะไรดีคะจะเป็นตัวไหนดี ได้ค่ะขอบคุณมากค่เอาอะไรเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมผัใส่ด้วยได้ไหมนักบอลชอบอะไรคาแรคเตอร์ของของวันพีซโอวันพีสเดี๋ผมขอเป็นซันจิแล้วกันขอเป็นซันจินึกว่าจะเป็นโซโลโซโลอ่าได้นะครับได้นะโอเคมีกล้ามปล่าไม่มีนิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยนะคะก็สำหรับคอสเพลย์พาเรดมากันเยอะๆนะคะค่ะโอเคโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะ Welcome to Star Society